ครับผม เอา หวาน หน่อไม้
เมนูของอ้ายทีมื้อนี้ก็มี แกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน แล้วก็ใส่บักฟัก บักแฟง มีอิหยังก็ใส่ลงไปพี่น้อง มีหลายอย่าง เราก็มาเก็บใบย่านางแล้วเก็บ ใบผักอีตู่จั่งซี้ล่ะ เราไปใส่แกง บักพริกหลอเราก็อยู่ในรั้วในสวนเราเอง เราปลูกเอง เราเก็บบักพริกหลอไปใส่นำ ปลูกเองทุกอย่างอยู่ในรั้วในสวน มื้อนี้เราได้มาก็มีหน่อไม้สด ฟักทอง แล้วก็เห็ดขอนขาว เราสิมาแกงใส่กัน เฮ็ดจั่งใดติ เราก็ต้มหน่อไม้ไว้ก่อนพี่น้อง ต้มหน่อไม้ให้จืด หน่อไม้เราได้มา เราใส่ข้าวเบือพี่น้องขาดบ่ได้การแกงหน่อไม้ ที่สำคัญเลยใส่ข้าวเบือมันสิแซ่บ แล้วก็มันสิเป็นน้ำเข้มข้น น้ำนัวพี่น้อง บางคนก็มัก บางคนก็บ่มัก แต่ว่าอ้ายทีมัก เพราะว่ายามใส่ข้าวเบือลงไปมันเข้มข้นมันนัวดี ตำข้าวเบือแล้วก็ละลายน้ำ ตำพริกแห้งกับตะไคร้พอหยาบหยาบ นำหม้อน้ำย่านางค้างไฟ เติมเครื่องแกงที่เราตำลงไป พวกเห็ด ใส่เห็ดขอนขาว ที่มันอิหยังที่มันสุกยากยากเราก็ใส่ไปก่อน แล้วก็มีพวกบักฟักทอง เห็ดขอนขาว จั่งซี้ล่ะ ปลาร้าพี่น้องเป็นปลาร้าปากกะดี อันนี้ เราใส่กระชอนพี่น้องเป็นสานไม้ไผ่จั่งซี้ล่ะ ขาดแด่บ่ขาดแด่ เรากรองเอาแต่น้ำมันพี่น้อง สุดท้ายมาหลังจากว่า พวกเห็ดพวกฟักทองเริ่มสิสุกหรือว่าเริ่มหดตัว กะว่ามันสิยุบยุบจักหน่อยเราก็ใส่หยังติ เราใส่ข้าวเบือลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ก็น้ำปลาร้า ก็ชูรสนั่นล่ะ เติมลงไป เราก็คน ตอนที่เราใส่พวกข้าวเบือไปแล้ว เราพยายามคนพี่น้อง คนเพื่อหยังว่าติ มันสิติด มันสิก้นหม้อ สุดท้ายมากะว่าพวกของทุกอย่างสุกเรียบร้อย เราก็ใส่ผักหวานจั่งซี้ล่ะ เราก็ค่อยค่อยคนคนไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่าข้าวเบือมันสิติดหม้อจั่งซี้ล่ะ คนไป ของทุกสิ่งทุกอย่างใส่ไปเบิดแล้ว เหลือแต่ใส่ใจ บัดทีนี้เราใส่ใจลงไปจักหน่อย กลิ่นหอมของผักหวานพี่น้องออกมาแล้วตอนนี้ หอมไปสามบ้านสี่บ้านข้างบ้านถาม ฮ้องถามว่าเฮ็ดหยังกินน้อว่าซั้น เรียบร้อยแล้วบัดทีนี้พี่น้องพร้อมเสิร์ฟ จั่งซี้ล่ะ มื้อนี้มีแกงเห็ดขอนขาว แล้วก็ใส่บักฟักทอง บักอึนั่นล่ะ แล้วก็ใส่ผักหวาน
เรียบร้อยครับ
ใส่หน่อไม้ หลายอย่างพี่น้องมีทั้งลูกโดด
เอา หวาน
นี่ล่ะหน้าตาประมาณนี้โอเคครับ
หน่อไม้
ขอตัวไปกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
หน่อย
สำบายดี